ไม่นี่เมาบ่
เมา
ทำไมถึงเมา
เวลาหน่อย
ลงรถเมื่อกี้
อืม
ให้กระเป๋าเงินเฮียแหม
อืม
ไม่รู้ตัวเลย
แล้วพี่เขาเลยบอก
พี่เขาเลยบอก พี่เขาเลยเห็น
ไม่งั้นก็คือ
ว่าสตุบเลยเนี่ยให้กระเป๋าเงินเฮียแหมเฮียลงถนนเนี่ยแหมลงไปบางหมู่จอดรถนะไม่มีใครเห็นเลยนะอยู่เนี่ย
คุณ
ถ้าขับรถผ่านคือปักผ่านไปเลย
เนี่ย แล้วก็คุณพี่ใจดีก็
พี่เขาเลยเห็น
บอกนะคะว่ากระเป๋าตังค์หล่นนู่นนี่นั่น
ถ้างั้นตายเลย
ทางเขาไม่ได้มันบอก
นะ
ครับ
ก็เลยได้เหมา
หมอ
ไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไร
เฮ้ยก็อร่อย
มันเป็นการเอาแฟนกันน้ำใจฮะต้องมีน้ำใจ
หล่นไหนไม่รู้ใจ
แต่บักมี่อร่อยดิ
อืม
แต่ว่า
ขอบคุณมามีละน้อย
มามี
อ่ะเขาเอิญมามีมาจีเจ
มามี มามี
มามี
มามี
วะ
พี่เข็มสั่งน้ำเลยวันนี้พี่ร้านจ่ายอะ
อืม
สั่งเลย
เอาไหมกาแฟไหม
เรียกเรียกเลย
ถูกเลขถูกเลขเหรอครับ
หกเลข สั่งเลย
ทำถือเลขได้เห็นของเงินเฮียเนี่ยขึ้นนี่ว่าคือจ้าทำถือเลขคันแม่นเฮียไปเสียไปเนี่ยคือแบบ
หมด
ทั้งบัตรประชาชนทั้ง ATM
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยอยู่ในนี่แล้วเมื่อคืนก็เอาเงินใส่นี่หมดด้วย
พี่จำไม่ไปนะบอกพี่
นะ
พี่จำไม่ไปเป็นบอก
นะ
ตอนนี้หอนงานแล้วพี่น้องหามองจอดรถยากแต่ว่าพอดีเฮ็ดเฮ็ดกระเป๋าเงินยาแล้วก็ได้หมองมอดฮอดหมองจอดรถ
ฝากให้เด้อฝากรถได้เด้อเนี่ยเด้อ
ฝากเลยนะคะฝากกันว่าพี่ถ้างั้นถ้าถ้างั้นหนูจอดต่อพี่ได้ไหมได้ได้สันเนี่ย
อ่าจ้าโกโก้จ้า
ครับ
หนูเอาอะไรจ๊ะ
เอาชาเขียวค่ะ
อ่ะเอ๋ก็เอ๋ก็อีเจนบอก
เอยเอาเป็นชาเย็นก็ได้ค่ะ ชาเย็นมีไหมคะ
เอ๋ก็อีเจนบอกสิ
มีแต่ชาเขียวอย่างเดียวจ้ะ
ไม่ชาเขียวก็ได้ค่ะฮะเอาเดี๋ยวบอกว่ากลับเข้ามาเอาค่ะ
อ้าว
เป็นอย่างอีกเฮ้ยน่าเป็น
หลอด หลอดรูป
โอ้ ยเป็นอยู่ผู้เดียวได้เลยเนี่ยขับรถมาฝนนั่นฝนนั่นยายเม็ดก็ห้องเกลียดเกลียดเกลียดอยู่
เอา
อุ้ยพี่แกดีเนาะ
พี่เอาอะไรบอก
กินแล้วกินมาจากบ้านไป
ก็กินไม่แล้วว่าจะให้เลี้ยงเขา
เราจะเราจะซื้อในพี่เชียมเรา
ได้ร้านนี้ร้านเดียว
เอ้าละน้อยสามสิบพี่ยังอะ
โลละสามสิบโลละร้อยสามสิบ
ตอนที่ป้าเคยจอดอะไปไปจอดข้างในนี่มันมีที่จอดรถอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรยังยังลูกตรงนี้มันเข้าไม่ได้
บ่ายสาม
เอาว่าเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อก่อนนะมันเข้าได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนรถโน่นแต่เขาไม่ให้เข้าแล้ว
เข้าได้ เออเข้าได้ นอกเขาอาจจะกี่เขาได้กัน
ไอ้เหี้ยรถบ้านจะจอดนี่
ผมแม่นี่แม่น้องเขาไปจอดนี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืม
รถเข้าไหน
แต่เขาตั้งหนาไอ้เข็มแม่เขาไหม
อ๋อคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ร้านเลี้ยงไง
เวลาพี่เวลาถูกหวย
พี่ร้านถูกหวยที่ทำกระเป๋าตังค์หล่น
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะ ที่เก็บกระเป๋าตังค์ให้ไว้ให้นะคะ
ผู้ใดมาทางหนากะ
ตอนยี่ห้าบาทจ้ะ ลองจอดไป
จ้ะ
จอดหาได้มาเลย
แล้ว
ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำกะ เขามากะ อุดหนุนนะครับ ร้านน้ำอะไรเนี่ย
จรวด
จรวดโบราณ
จะอาจารย์ว่าจรจัดใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณละน้อยครับ ขอบคุณขนุน แล้วก็น้ำ
มามีมามีมามี
เออขอบคุณมามีกับน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็
พี่ขนุน
จริงๆว่าจะให้เลี้ยงข้าวแหละแต่ว่าเขากินข้าวมาแล้วพลาดปล่อยพลาดแห้ง
ก็เลยได้ก็เลยได้กินน้ำก่อน
ก็เลยได้กินน้ำกับมามีขอบคุณมามีละน้อยนะครับ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่
ขอบคุณขอบคุณร้าน
ได้อะใช่ไหม
ที่เพิ่นนำนะครับ
เออ
ที่อ่าทักนะครับที่บอกกระเป๋ากระเป๋าเงินเฮียว่าถ้าถ้าไม่ได้พี่แกเห็นเนี่ยคือจบเลย ก็คือขับรถออกไปเลย คือจบเลยบัตรประชาชน ATM เนี่ยคือหายไปเลยนะครับเขามามาอุดหนุนเพิ่นแหน่ให้เพิ่นเบิดแหน่
เออ
พากันนอนใส่
นอนในรถ
นอนในรถจะใส่บ่
ถ้าเขาเรียกว่า
ขี่มาเลย
ถ้าตังค์เสียไม่เป็นไรเราสามารถไปถ่ายใหม่ได้ แต่บัตรประชาชนหายเนี่ย
เออ
เรียบร้อยเลย
มันแย่อยู่บัตร ATM พร้อมนะ ATM พร้อม ATM พร้อมเนี่ยกระเป๋าเงินพร้อมเหรอเออ
มีทุกอย่าง
มันหล่นเมื่อกี้นี่ พี่เขาเจ้าได้เห็น
ที่ร้านเข้าฝั่งนี้ได้อยู่นะ
ฮะ
เดินเข้าฝั่งนี้ได้อยู่ เข้าข้างประตูตรงนี้
หมายถึง หมายถึงคน
นี่
เราเดินเข้าได้อยู่
จังไงก็ลืม
ถือมานะถือมาตีเตะถือมานะเตะ
ไปนะ
ไปนะคะพี่ฝากรถด้วยนะคะแม่หอยหมอกจอดรถ
ไปไป เอาถือเอาเต้
จะไปไหนอีกเต้
พี่รัฐพี่รัฐจะถ่ายไหมครับ
เราจะเข้าไปเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูจะถืออะไรยังไงทีนี้น่ะ
ให้อีเต้ถือบอกมีนะให้อีเต้ถือบ่ได้บอกว่าเจะของถือจักเม็ดด้วยนี่
ไปเอ้า
เอาไปะ โอ้อยากกินว่ะหิวข้าวอะ สวัสดีค่ะ จะไปไหนอะ
พี่น้อง
อ๋อ
ที่เกิดเป็นเห็นที่การที่หมอชิดสอง
อ๋อซื้อค่าย
หมอชิดสอง
อาบน้ำแล้วบอกจ้ะ
ขอเวลาหนึ่งทุ่มฮอดก็เกินตีหนึ่งวันนี้โซเฟอร์
หมอชิตเป็นที่ที่แบบว่า แคบ แคบแห้ง แคบหมอลำเด้พี่น้องเพราะมันแคบคนเบิงเด้แคบหมอลำ
เข้างานฟรีนะครับ แล้วก็วันนี้เครื่องดื่มท่านขอจากกระเทยปลาสวยบารถแปดสิบบาท แก้วละแปดสิบบาท
อิหยังก่อเบียร์แก้วละแปดสิบบ่
จาก แม่จากแก้วละร้อยแก้วละแปดสิบล็อกรถหรือยัง
โอ้เลิ ศฮะ
ล็อกรถหรือยัง
ลอกแล้วลอกแล้ว
รถรถไม่ล็อกเองนะ
ลอกแล้ว
เดี๋ยวแก้วละแปดสิบบาท
โอ้ทางเข้าทางนี้แล้วก็มีร้านเนี้ยอร่อยเคยมากินอยู่
เจอแล้วมาจ่ายค่าค่าข้าวให้เลยมาดีค่ะ
ช่วงนี้หูบ่ค่อยได้ยินเป็นหยังวะ
โอ้ใครได้ยิน
อ่าโอ้คือเก่านะครับเวทีเรียบร้อยแล้วเวทีเรียบร้อยแล้วพร้อมพร้อมแล้ว
ได้อยู่นะ
แต่ว่าหมอลำเธอพร้อม
นี่ไงห้องน้ำ
เดี๋ยวที่หา
นี่ก็ห้องน้ำห้อง ห้องน้ำอยู่หลังเวเลย นี่แหละ
เข็มยังใส่เข็มไอ้เข็มใส่หมองนางไงหมองนางใส่หมองกลางเต็นท์ที่ข้างหลังเขายังไงบุ
นี่มีหมองน้ำเขาบอเนาะที่นั่งพี่อยู่ไหน
เอาไอ้นี่เป็นห้องเป็นห้องดีจังเขาย้ายออกแล้วเหรอ
ในห้องเหรอ เออเลิศ
อุ๊ยป้าก็ได้ห้องดีนะ
เออเลิศนี่ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว นี่ละ
โอ้เอ็มที่นี่เอาห้องนั้นมาเขาบอกมาใส่ข้างในก็ได้นี่
ต่อไป
ว้าร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
นี่ยังปิด
ไปสวัสดี
มีมันมีไฟในนี้
โอ้อย่าว่า
แต่ว่าเป็นตะหอนแห้งเอาคือดีแต่สัว
ร้านนี้เขาเป๊ะยังวะ
ดังหอนที่ตาย
นี่เขาเป๊ะอีหลี
ผู้ใดเป็นคนจัดสาวอุ้มดิมบอกโบค่ะโอเลิฟโอ้
โอเลิฟคนจัด
ต้องให้คะแนนโอเลิฟ
ให้เลยนะสิบสิบเลยนะนี่
เมื่อแรงต้องให้ทายกเขาที่พันหา
แต่ว่า มีตาตากอไก่นั่งนี่นะคะพี่ตากับกอไก่ เอ้ยพี่ตาตากับพี่กอไก่กับปลายนั่งนี่นะคะโอ้ยหมองรางเขาเปียอีหลีมือนี่อันนี้เขาเปียอยู่แล้ว พี่เข็มนั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยวมีละเดี๋ยวมี
โอ้เอามีเต็นท์
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยู่ที่มันแห้งเท่าไหร่
อืม
พี่ชอบ
ต้องยกลงแชะแชะ
ใช่พี่ชอบอยู่ที่สีก
อ๋อที่สี่
ใช่ เหมือนเมื่อคืนนี่เละๆนี่พี่ชอบอยู่
พี่ชอบ
ชอบ
พี่ชอบชอบ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราเดินแล้วคิดแบบมันจืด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 แล้วมันแบบมีความสุข
ศูนย์ศูนย์
มันได้อารมณ์ดี
อืมว่ามากูละศูนย์
<laughs> อะไรนะ
ว่ามากูละศูนย์เว้ยบอกว่ามวนตัดเข้ามานี่ออก
มองมาพี่พี่ละศูนย์
เออ เออว่ามาพี่ละศูนย์
พี่ละศูนย์
ขออภัยพี่น้องหยอกน้องหยอกนุง
ไหนล่ะ
อุ้ยละหน่อยไปหาขี้สีกอยู่ละบาดมีไปเบิ่งหม่องอยู่ละหน่อยย่าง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 
โอ้ยเดี๋ยวไปเสียครับ
พี่ลาไปคิดฉีกเลย
โอ้ยโอ้ยนี่เฮ็ดต้องไผหลังของผู้ใดเนี่ย
เอ็งเป็นผู้ใดล่ะนี่กำลังสิขึ้น
มั่งแล้วบอก
บ่มีหม่องย่างแท้
คิดฉีกเลยนะเอาดีๆของพี่ลาเนี่ย
เอ๊ะบัวโอ้ยบ่ของรับแขก
ของผู้ใดนี่ เออเอาลงซะ มีห้องอยู่อยู่
เจ๊ อ่าได้ของรับแขก
เอา เอาไว้ให้ยังซะ
ถอดหัวเดี๋ยวพ่อ
มีเขากิน
แม่ยายก็มันถือค้างดังเจ้านั่นก็เห็นนะ
อุ้ย อุ้ยทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระเป๋าหลุยไปถือ
มันคือรถแท้
มา
ก็ยังได้อยู่นี่
เขารถอีหลีร้านนี่
อันนี้ของของใครเนี่ย
แหม่
ฮะบักมี่บักมี่มาให้แล้วเนี่ยอยู่ไส
บักบักมี่อยู่กับอีเต้
เออเอาเอามาให้ปองอันหนึ่ง
เดี๋ยวเต้มา
ของผู้ใดก่อน
ละน้อยกาลสินธุ์นามวงศา
ละน้อยกาลสินธุ์นามวงศาเพชรบ้านแพง
โดย
หลายคนเหม็นแห้ง
ไม่แต่ว่า
ละน้อยละน้อยเป็นญาติกับหัวหน้าโจเหรอพะนะ
หนูว่าจะเอาหน้าเก่ามาติดดีกว่า หนูหนูไม่น่าเอาหน้าใหม่เนี่ย ไม่น่าเอาหน้านี้ น่าจะเอาหน้าเก่าแบบ
ป้ายเนี่ยต้องอัปเดตทุกหกเดือน
ใช่ เพราะว่าได้เหมือนกัน
เออ นานนานจะเปลี่ยนทุกหกเดือน
ต้องขอบคุณหมอนะหมอเก่งจริงๆ ปีหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าได้สองสองสาม
เออ
สองสามหน้าหนู
คือศูนย์เด้
มาตีสองหน้าแรงอยู่
แรงอยู่นะ อุ้ยแต่ว่าฝนตกนี่ไม่ได้เลยเนี่ย
ตกแน่แม่เนาะ
ก็บอกเราหน่อยไปไปน้ำแอนวะจังของนางนี่ของนาง
อืมหมองนางยายคือเปลือดแท้
แต่ทั้งในเป็นยังไง แต่ทั้งใน
ยายหมองนางผู้ใดยายอืม
บักนี่นะอีเต้ว่าแต่ว่าม่านสวยดีเนี่ยเป็นแบ็คกราวด์ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปได้หน่อยแต่คือหลอดไฟมันขนาดนี้มันทำเป็นแบบว่า
อยู่กับอีเต้ แคบ แคบ แคบอยู่นะ เอาจริง อยู่กันแบบแออัดอยู่นะวันนี้เอาดีๆ แอบแออัดเล็กๆ เวทีตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือติดฉากกำลังติดฉากติดจอ LED นะคะ จ๊ะเอ๋
ดาราดาราข่อย
สีเหลืองได้ไปไทยเด้
จุงองค์ลงองค์ลงองค์ลง
สีเหลืองนี่จะไปไทยเด้
จุงพระนี่คืออหย่างจุงพระนี่แปลว่าอย่าง
จุงพระจุงพระ
โอ้จุงพระจุงไปใส่
จูงพระ ค่ะพี่น้อง โอ๊ยแพ้สวยมึงนู่นน่ะ แดงเบิด อากาศร้อน ค่ะพี่น้องก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องน้องไปลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ส้มแห้ง ก็ขับรถมาหอด หากระบริแตงที่นี่อันเมื่อแรงเด้อพี่น้องพอกันหมอชิดนะคะ หมอชิดสองเห็นแล้วจ้าหนูร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว มองอยู่นะไม่ต้องห่วง ค่ะพ่อกันค่ะมื้อแรงหมอชิด บ๊ายบาย.